สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะบีบีขอเอาใจคุณผู้ชมที่ชอบทานขนมแพนเค้กขนมหวาน เพราะร้านที่จะพาไปชมกันในวันนี้ อร่อยเลิศอย่างแน่นอน การันตีโดยการเปิดมาแล้วถึง 6 สาขา และสาขาที่บีบียืนอยู่ตอนนี้คือสาขาที่ 7 แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในร้านวันนี้มีเมนูแนะนำอะไรกันบ้าง และใครเป็นเจ้าของร้านตามมาดูกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชายคะวันนี้มาบุกถึงร้านเลยชื่อร้านว่าอะไรคะ
Pancake Cafe ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สาขาเดอะมอลล์บางกะปิค่ะ
ค่ะนี่สาขาที่เท่าไหร่คะ
สาขาที่ 7 แล้ว
โอ้สาขาที่ 7 แล้วสาขา 1 2 3 4 5 6 อยู่ที่ไหนบ้างคะพี่
สาขาที่ 1 อยู่ที่นวมินทร์ซิตี้อเวนิวนะฮะแล้วก็มีที่ Paradise Park นะครับ แล้วก็ The Circle ราชพฤกษ์แล้วก็มีที่
ค่ะ
Paragon Central World แล้วก็ที่ สยามสแควร์วันส่วนนี้ก็จะเป็นสาขาที่ 7 ที่เดอะมอลล์บางกะปิ
ทำไมถึงเลือกมาเปิดสาขาที่ 7 ที่นี่คะ
คือรอมานานแล้วล่ะจริงๆแล้วอยากจะมาที่เดอะมอลล์บางกะปินานมากแล้วเพราะว่า
ค่ะ
เราเปิดรอบเมืองแล้วเราเปิดในใจกลางเมืองแล้วแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่หลายๆคนบอกว่า ทำไมไม่มาตรงนี้คือรออยู่จริงๆอยากจะได้พื้นที่มากแต่ว่าเนี่ยพอพื้นที่เปิดปั๊บเราก็รีบเข้ามาเลยแล้วรู้สึกว่าแบบโอ้โหการตอบรับดีมากตอนแรกวันแรกเลยยังรู้สึกว่าเอ๊ะคนเยอะนี่เพราะว่าเราเชิญมาเยอะหรือเปล่าก็ยังไม่ได้คิดอะไรแต่จนกระทั่งหลังจากนั้นเริ่มเปิดเริ่มรันจริงๆแล้วคือคนมาแถวนี้กันเยอะมากแล้ว
เราแสดงว่าเริ่มจากที่พี่ชายเนี่ยชอบทานแพนเค้กอยู่แล้วใช่ไหมคะ
คือไม่ใช่เฉพาะแพนเค้กอย่างเดียวใช่ชอบเป็นคนชอบกิน
ขนมที่เป็นของหวาน
<laughs> เป็นหลักอยู่แล้วแต่ว่าแพนเค้กเป็นอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบชอบแล้วหาไม่ได้ พอหาไม่ได้ปั๊บก็เลยรู้สึกว่า นี่ก็ต้องทำเองแล้วล่ะจริงๆแล้ว ตอนแรกเลยเนี่ยเราคิดว่าถ้าทำแพนเค้กเนี่ยอยากจะทำทั้งของหวานของคาวเลย แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือของหวานใช่ว่าเป็นอะไรที่คนตอบรับดีแล้วคนจะชอบรู้สึกว่าทานเมื่อไหร่ก็ได้ทานไม่ต้องอยากจะกินเป็นมื้อเป็นชิ้นเป็นอันก็ได้แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้วันนี้อยากกินแพนเค้กก็แวะมาทานได้ก็จะเป็นเมนูขนมซะส่วนใหญ่
อย่างเมนูนี้ล่ะคะพี่ชายชื่อว่าอะไรคะ
อันนี้เป็น Good Night Kiss
นี่ชื่อก็น่ารักมาก
จะเป็นเมนูที่ทานง่ายๆก็คือจะมีแพนเค้กที่เป็น signature ของเราเป็น buttermilk pancake แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่ที่เรานำเข้าจากต่างประเทศเราจะมีของแล้วแต่ช่วงฤดูว่าอันไหนดีที่สุดก็คือจะมีทั้งอเมริกาญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีด้วยเหมือนกันแล้วก็มาทานคล้ายๆกับ
ค่ะ
เป็นฟองดูเอามาจิ้มกับช็อกโกแลตได้ทานกับวิปครีมอะไรอย่างเงี้ย signature ของเราเลยที่ขายดีทุกสาขาเลยก็คือจะเป็นตัวช็อกโกแลตลาวาที่เราเรียกว่า Angels and Demon มันเกิดจากความบังเอิญนะจริงๆแล้วมัน เราอยากจะลองทำเรามี buttermilk แพนเค้กแล้ว เราอยากจะทำแพนเค้กที่เป็นช็อกโกแลตบ้าง แล้วพอทำไปทำมาเอ๊ะมันสูตรมันยังไม่ลงตัวสักที พอทำไปแล้วแบบเอ๊ะอันนี้มันยังเหลวเกินไปแบบเหมือนจะทิ้ง แต่พอจะทิ้งปั๊บเราเอามาลองชิมดูอ้าวเฮ้ย
เฮ้ยได้อยู่
มันไม่ต้องสุกก็ได้นี่ คือมันสุกในตัวของแป้ง แต่ว่าไอตัวช็อกโกแลตข้างในเนี่ยมันยังละลายอยู่
อืม
แล้วมันก็เลยกลายเป็นเหมือนช็อกโกแลตลาวาขึ้นมา แล้วก็กลายเป็นเมนูบังเอิญที่กลายเป็น signature ของร้านไปเลย
พี่ชายคะแบบนี้จะมี plan เปิดสาขาที่8ต่อไปเอา8 9 10 11 12ไปอีกไหม
มีครับเราพยายามที่จะเปิด ให้ได้ปีละ3สาขา <laughs> แต่ว่าตอน
แล้วปีนี้อีกสัก3สาขาไหมคะ
ปีนี้อีกสัก2แล้วกันนี่อันนี้เพิ่งเปิดมาได้2อาทิตย์เอง แต่ว่า น่าจะไปแถวบางใหญ่ น่าจะเริ่มกระจายออกรอบนอกบ้างให้มันกระจายได้ทั่วถึงมากขึ้น
แบบนี้จะมีแบบต่างจังหวัดบ้างไหมคะพี่
ต่างจังหวัดกำลังคุยอยู่ครับ แล้วก็จริงๆแล้วคุยมานานแล้วล่ะ อยากจะไปแต่ว่าเราแค่กลัวว่าใน7สาขาของเราเนี่ยเราก็พยายามที่จะรักษาคุณภาพแล้วก็มาตรฐานให้ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ได้เปิดเยอะมาก แต่ก็ค่อยๆขยายไปเรื่อยๆ เพราะว่าจะได้คุมได้ด้วย จะได้คอยดูว่าเอ๊ะแพนเค้กมันยังได้มาตรฐานอยู่หรือเปล่า เวลาเราทอดเวลาเราส่งของเพราะว่าทุกอย่างมันจะสดหมด เราจะปั่นแป้งกันอยู่ที่ออฟฟิศแล้วก็ทุกเช้าก็จะมาส่งตามสาขาต่างๆ เพราะฉะนั้นมันต้องดูว่าสุดท้ายแล้ว ถ้าเราจะเดินทางออกไปต่างจังหวัดไปไกลๆเนี่ยเราจะขนย้ายเคลื่อนย้ายอะไรกันยังไง มาตรฐานมันจะยังได้อยู่หรือเปล่าเท่านั้นเอง
พี่ชายคะงี้ได้ฝากร้านหน่อยละกันว่าเผื่อแฟนๆอยากมาชิมกัน
ก็ฝาก Pancake Cafe ด้วยละกันนะครับ มีหลายสาขานะครับ ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นได้เลย แล้วก็ ถ้าสมมุติใครชอบแพนเค้กหรือชอบความแปลกใหม่มาที่สาขานี้ได้เลยที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ เราจะมีแพนเค้กซูเฟล่ด้วยอยากจะให้ได้ลองกันกรอบนอกนุ่มในนะครับ พร้อมกับหน้าต่างๆของแพนเค้กของเราก็มีให้เลือกกันเยอะเลย แล้วก็อย่าลืมพวกเมนูที่เป็นเมนูยอดฮิตต่างๆนะครับ บางทีคนมาทานแล้วก็แบบเออไม่ได้ทานนานแล้วก็แวะมาได้